สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ ท่าเรือที่ธนูนะครับ น้ำกำลังขึ้นครับ บอลก็ มาจับกุ้งจับปูจับปลาก็ไม่รู้ครับมีอะไรจับบ้าง มันจะเห็นอะไรครับตรงนี้ ฟังลงไปเมื่อกี้ ไม่มีอะไรอะ เอาปลาทูมด้วยนะครับ นาดาพี่จิ๋วพี่ออดครับหนังกันอยู่ข้างบนนู้น นู่นครับอยู่ข้างบนนู้น รอบอลครับ บอลลงมาคนเดียวเลย เมียได้จับบ้าง เมื่อกี้บอลเห็นปลาโทงนะ ไปทางไหนล่ะครับ เอาด้วยครับปลาโทง โอ้น้ำขึ้นแล้ว นี่ปูหิน โอ้น้ำใสดีนะ โอ้ปลาโทงสองตัว ปลาโทงปลาโทง เอาไปทอด อร่อยครับนี่ได้แล้วตัวนึง ทอดทั้งตัวเลยครับ ทอดกรอบ ไปไหนอีกแล้วเมื่อกี้ โอ้เร็วนะ น้ำที่ว่าเริ่มลึกแล้วครับดู เนี่ยประมาณนี้ลึกแล้วนะ โอ้ลูกป้าเพียบเลย โอ้ปลาโทงเมื่อกี้ไปไหนแล้วครับ ห้าก่อนห้าก่อน เจอแล้วครับตัวนึงอู้ไปเร็วอะ พุงออกไปแล้ว นี่นี่ ปุ๊บอู้ได้แล้วอู้นู่นอีกนู่นอีก ได้แล้วครับเก็บก่อนเก็บก่อน เจออีกตัวครับสองตัว พอได้ตัวนี้ตัวนู้นให้ครับเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ปุ๊บได้แล้ว ได้ปลา ปลาโทงปลาโทง จับปลาโทง กุ้งไม่มีเลย ไม่เจอที่ เจออีกตัวครับปลาทวงปลาทวงไปอย่างเร็วอะ ตักข้างหน้าเลย ปึ๊บได้แล้ว นี่ เอาไปทอดครับอร่อยมากเลยเนี่ย โอ้ลูกปลากระบอก โอ้โหเร็ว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  ไม่ทัน โอ้ปลาเลยครับไปเร็ว ปลากระบอก ปึ๊บ ติดปะ โอ้ยไม่ติด อุ้ยเจอกุ้งแล้ว เจอกุ้งแล้วตัวนึง โอ้โหเป็นก้อนหิน ตักลำบากอยู่นะ นี่ได้เลย ตัวหนึ่งครับเอาไว้ก่อน โอ้ สีแดงด้วยนะ เจอปลาทงอีกตัวครับ นี่ได้เลย เก็บก้อนครับ เจอปลาทงอีกครับข้างหน้าข้างหน้า โอ้โหมันรู้ทันมันรู้ทัน ปึ๊บนี่ได้แล้ว เก็บก้อนครับ โหปลาลูกโลง นั่นนั่นนั่นปลาลูกโลง ลายจะเป็นแบบเสื้อเลยโอ้ โหเร็วอะ นี่ไงครับปลาลูกโลงเนี่ย นี่ข้ามมาเลยนี่ ลายเสื้อลายเสื้อ แทงเจ็บนะครับนี่ แทงเจ็บ อู้ปลาปลา ปลาเรืออะไรครับ อู้ไปดูไปดู อะไรอ่ะ ปักเป้า ปักกระเป๋า อุ้ยปักกระเป๋าเกยตื้น อุ้ยตกใจหมดเลย เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย ตัวใหญ่มากอะ ปักเป้าตัวใหญ่เลย ช่วยมาก ช่วยมากเลย ว้าว ตัวเดียวเต็มจอเลย ไป บ๊ายบาย นี่ครับมันเจออีกหนึ่งตัวปักเป้าตัวนี้ตัวเล็ก โอ้โหสองตัวติดเลย รวมมาด้วยกันเนี่ย มันลงทางแล้วนะนี่ มาด้วยกันแน่เลย ตัวนู้นไปแล้วครับตัวเย้ย ไปดู เออมามุ่นอยู่ครับมุ่นหลายรอบเลยดู หมุนตัวโชว์ โอ้โหไม่มีกุ้งเลยครับนี่มันเจออีกหนึ่งตัว โอ้โหจับยากด้วยนะ ต้องใช้มือแปะลงไปครับ เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปให้ ป้าจิ๋วครับดาด้าพี่อุ้มพี่ออดกินกัน นู่นครับก็นั่งรออยู่ข้างบนนู่น บนเจอกุ้งอีกหนึ่งตัวครับฟังลงไปแล้วบนแปะลงไปเลย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับ ไม่ค่อยมีกุ้งเลยตรงนี้ กุ้งน้อยครับแต่ แต่ปลาเยอะ ปลาโทงเยอะ มันเจอกุ้งอีกหนึ่งตัวครับฟังลงไปแล้ว นี่ โอ้มันเจอปลาหมึก นี่ไงนี่ไง นั่นน่ะ นั่นไงครับ โอ้ โห อย่างเร็วอะ นั่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ ปึ๊บได้ปะโอ้ได้แล้วด้วย อยู่ข้างใน ต้องจับไป ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ นี่ไง นี่ได้แล้ว ปุ๊บ อู้ ได้แล้วครับ นี่ โอ้บอลเอานะครับเอาไปให้ผีเอากิน ทำน้ำจิ้มมาเลยครับเดี๋ยวไปทำกินกัน ที่บอลเดินอยู่ตรงนี้ครับบอลไม่เห็นปูมาทีนะ หรือว่าน้ำขึ้นแล้วก็ไม่รู้ครับ น้ำลึกแล้ว แต่ว่าก็บอกครับ น้ำใสแจ้วเลย บนเจอเหมือนตากุ้งเลยครับอยู่ตรงเนี้ย ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ มันก็ใช่เท่าวิ่งแล้วกันอู้ใช่ใช่ใช่ เจอจริงนั่นไง นั่นครับ นี่ เก็บก้อนครับ ปลากระบอกครับตัวอย่างใหญ่เลย นั่นน่ะ เดี๋ยวมันจะช้าๆนะ มันจะจับมันได้ป่ะครับอู้ไปแล้ว อู้พุ่งไปนู่นเลย ตัวใหญ่ มันเจอกุ้งตัวนึงอู้ดีดไปเลย นี่ไง โอ้โหนานๆเจอทีก็ดีดครับ นี่ อื้อหือ จะได้เปล่าครับตัวนี้ โอ้โหมันดีดอะไร น่าจะฟังครับ น่ะฟังอะ กำลังจะฟัง มันดูทันนะ โอ้โหบอลเดินมาบอลจะบอกว่าบอลตามตัวนู่นมาครับ แต่บอลมาเจอตัวใหญ่ตรงนี้ นี่ไงฟังไปแล้วเนี่ย แปะโอ้โหมันขึ้นมาแล้ว ตัวใหญ่จริงตัวเนี้ย ได้แล้วครับ เก็บก่อน นี่ตัวเนี้ยที่บอลตามมาเมื่อกี้นี่ แปะ ได้แล้วครับ ได้สองตัวเลย เจออีกหนึ่งตัวครับกุ้ง นี่ครับได้เลยเก็บก่อน บอลเจอปลาโทงอีกครับ โอ้เป็นก้อนนี้ นี่ได้แล้ว ได้แล้วครับ เก็บก้อนครับ โอ้โหมันเจอปลาทงอีก ตัวขนาดนี้แหละถอดอะไร ปุ๊บได้แล้ว โอ้โห เก็บก่อนครับ เจอปลาทงอีกครับข้างหน้าเยอะแต่ไปเร็ว น่ะไปอย่างเร็วเลย โอ้จะทันสักตัวไหม มีตัวนึง ตัวนี้ก่อน โอ้โหจะได้ปะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ได้แล้วเขาเรียกเลยครับข้างบน เดี๋ยวมันจะปะทุงอีกหน่อยครับ โอ้ ไปอย่างเร็วอะเมื่อกี้ มีตัวนึง รออยู่เนี่ย สองตัวสองตัว ตัวนี้ก่อน ปึ๊บได้แล้วครับได้แล้ว เก็บก่อน เจออีกครับปลาทุงปลาทุง อุ้ยอุ้ยโดดโดดโดด ปึ๊บโอ้ย ไม่ได้ มานี่ ปึ๊บได้แล้วครับโอ้โห เก็บก่อนครับ เจอกุ้งตัวหนึ่งครับข้างหน้านี่ ได้แล้วครับเก็บก่อน ข้างหน้าตัวครับปลาทู โอ้โหไปเร็วไปเร็ว ปึ๊บโอ้ได้แล้ว ปลาโทงตัวหนึ่งครับอุ้ยสองตัวมันจะจับได้ปะ สามตัวสี่ตัวก็ไม่รู้เอาตัวนี้วะ โอ้โหไปเร็วไปเร็วตามตัวนี้ก่อน โอ้โหมันป่าบอลขึ้นไปข้างบนเลย ปุ๊บโอ้ได้เลย เก็บก่อนครับ เจออีกตัวครับอยู่ข้างบนเลยนี่ ปุ๊บ โอ้ได้เลย ได้แล้วครับเก็บก่อน มันเจออีกครับโอ้โหไปที่น้ำลึกแล้ว จับไม่ได้น้ำลึก ลึกมากเลยข้างหน้าตรงนั้น โอ้โหมีครับตัวเล็กๆเล็กเกินแมวนะ โอ้โหมาเฮา เจอปลาโทงตัวใหญ่ครับ ไปเร็ว นี่ได้แล้วอู้ เก็บก่อนครับ นี่หนึ่งตัว ดักหน้าเลย ปุ๊บอุ้ยได้แล้ว โอ้โหเจอปลาโทงอีก นี่เอาตัวนี้ดีกว่า ตามครับตามตามตาม ปึ๊บ ได้แล้ว เจออีกตัวครับ โอ้โหอันตัวนู้นมันมุดไปเลย ช้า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  มันมุดอยู่ช่วงหลังครับ จะจับยากเพราะมันอยู่ช่วงหลัง นี่ได้แล้ว ได้แล้วครับ เก็บก่อนนะ เจออีกตัวครับ นี่ นี่ ปึ๊บโอ้โหได้แล้วครับ โอ้โหฝนจะมาครับอีกตัวเดียวครับ ตัวนี้จะได้ปะ ปึ๊บโอ้โหได้แล้ว โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับว่าได้ได้บ้าง ไปครับขึ้น โอ้โห โอ้ย นี่ครับเขานั่งกินกันอยู่นั่นนะ นั่น บันเดินขึ้นมาจากข้างหลังแล้วครับมันอยู่ข้างหลัง นั่งกินอยู่ นี่ครับข้างหลังดูสิปลาโทงเยอะมากๆเลยนี่ สนุกมากเลย เดี๋ยวเอาไปกิน นี่ครับ ดูดูดู นี่ที่บันได ได้อยู่นะครับปลาทู ได้ปลาหมึกตัวหนึ่ง ได้กุ้ง โอเคนะครับเดี๋ยวบอลจะนั่งกินกับพี่อุ้มพี่ออดป้าจิ๋วแล้วก็นาดาเลยนะครับเดี๋ยวเอากุ้งไปนั่งกินนะ มีน้ำจิ้มมาด้วยครับน้ำจิ้มกุ้ง โอเคครับบอลคงจะไม่ได้ถ่ายดูนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>